ฟรงค์เลขอะไร
โอเคครับพี่เลขแปดเจ็ดสามครับพี่โอ้โหพี่พี่มีทุกอย่าง
ทันเหล็กตั้งห้า
แฟรงค์ถ้าสมมติว่าจบจบโลพิติแล้วเองเองจะตัดส่วนไหนเขาก่อน
ขาดใครเนี่ย
ตัดลิ้นก่อนเลยชอบด่า
แต่ลุงแม็กก็ชอบด่านะ
อยู่บ้าน
ไม่แต่แต่ลุงแม็คเขาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พี่ตีอ่ะเขากาดมั่วเกิน
อืม
พี่พี่ดูวันนั้นสุวัสดิ์ไอ้โดนด่าใช่ไหมผมไปถามว่าพี่พี่จะด่าน้องมันทำไมเขาบอกว่าให้กูด่ามึงแทนไม่ได้
เป็นกูขอรัวท้องนะกูขอต่อยท้องแบบรัว
ตัวลุงนะอะไร
ก็ตัดลิ้นตัดลิ้นที่ก่อนไม่ให้ด่า
อะไรนะ
ยังไงเนี่ย
ก็บอกมึงตัวนินทา
อะไร
ไม่เคยทำแบบนั้น
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
มีคนไปฟ้องลุงแน่เลย
ว่ามีคนนินทากูกูให้ล้านหนึ่งนะต่อไปเนี่ย
โอ้
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน
ผมมีนะผมมีนะ
ทนหน่อยได้ไหมทนหน่อยได้ไหมอ้อนแกแบงค์ ทนหน่อยได้ไหม ช่วงนี้กูไม่มีเงินจ่ายไปดิ
เขาต้องจ่ายเขาต้องจ่ายเงินแกงอาทิตย์ละสองแสนอ้อน
ทนหน่อยทนหน่อยบอกใช้นี่อ่ะ
วัยรุ่นสร้างตัว
อะไรนะครับ
เต๋เฮียออนเดี๋ยวนี้เริ่มปีนเกลียวแล้วไอ้สัตว์
อะไรผมยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไงครับลุง
นินทากูมีคนบอกมาเนี่ย
มันนินทาอีกแล้วเหรอ
เออนินทาอีกแล้ว
โอ้โหไม่เลิกอีกแล้วนิสัยนี้ยังไง
นั่นไงนั่นไงกลัวแล้ว
หมา
กลัวแล้ว
มึงจะตัดมึงจะตัดอะไรนะพี่ตี
ชอบด่าไปเรื่อย
เปิด
ไอ้เต๋ไอ้เต๋ไอ้แฟงมันบอกว่ามันจะตัดลิ้นมึงอะ
อะไรพี่ตี ล่างราคาล่าง
ไอ้สัส
ไอ้เต๋ไอ้แฟงมันจะตัดลิ้นมึงแล้วบอก
ไอ้เจ๊แฟง
เงียบเลย
ไม่พี่ตีพี่ก็ใจเย็นหน่อยดี ใจเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
มึงมาถามมันเดี๋ยมึงมาถามมันเดี๋ยอะเนี่ยมึงมาถามมันมึงอยู่ไหนมึงรีบมาเดี๋ยธนาคารล่างเนี่ย
พี่ติพี่อยู่ไหนพี่พี่ต้องมาคุยกับแฟนลุงพี่ส่วนตัวส่วนตัว
เหี้ย คุณหน่วงอะไรวะเนี่ย
สามแก๊งอะ
ไม่ทันเริ่มเลยยอมเลยเฮีย
มันต้องขาดสองว่ะหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เพราะมันต้องมีไอเซนไม่อยู่กับพี่พี่พี่เซิร์ฟ
ออโต้ไม่เกี่ยวด้วยดิ
เออขาดสามนะออโต้ไม่ได้อยู่ในแก๊งนะตอนเนี้ย
มันขาดหนึ่งลุงตอนนี้ขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งยังไงมันต้องเป็นยี่สิบเก้าไม่ใช่หรอ
พี่เซิร์ฟกับเซนไม่อยู่พี่เซิร์ฟกับเซนไม่อยู่
เนี่ยเข้าวอลมา
ไอรอน
ไอเซนไปไหนอ่ะ
เซนลาไม่ใช่หรอ
ไอเซนลาครับวันนี้เซนลา
ก็เนี่ยเพิ่งเข้า
แล้วลุงครบแล้ว
เข้าวอลเขาเพิ่งเข้าวอลมาเนี่ย
ครบแล้วลุง
ครับ
เออว่าไง
เฮ้ยวาเลนมันเกลียดบีบีซีเออคกซุนเหรอ
พี่บีบี
มึงก็บอกเดี๋ยวมึงเป็นเป็นหา
อ๋อมันเกลียดบีเหรอ
ใช่
กูกัดกันเลยเหรอ
ว่าจะเหมารวมด้วยหรือเปล่าว่าสองแก๊งนั้นก็เลียกันก็อาจจะเหมาคู่นะอาจจะเกลียดคู่ก็เปล่า
เดียวอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยหมา
ด่ามันด่าเดือดอยู่นะ
ใช่ หมันได้ข่าวว่าหมันวาเลน
แล้วเด็กยาเลือดไหลด้วยนะ ชุบกันด้วย
ระเบียบครับ
วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ เอ็ม Move ศูนย์หนึ่ง
แต่วาเลนเราแพ้ได้แต่บีซีห้ามแพ้เอ้ยหกศูนย์ห้ามแพ้
เดี๋ยวรอดูก่อนก็ได้ใครวิ่งเข้าก่อน
เป๊ป
ถ้าวาเลนเข้าก่อนเราก็ต้อง
เปลี่ยนธนาคารเปลี่ยนคู่อีกทีตอนไหน
วาเลนไม่เข้าก่อนนะ
ทุกสิ้นเดือนพี่บ๊อบ
เปลี่ยนน่าจะไปเจอ บี บี ซี บ้างเนี่ย
สิบก็แล้วไม่ก็สิบห้าพี่ อ้าว
เอาละ ถามไอเดดิ ไอเดเห็นกูนานแล้วใช่ไหม เอ้าไอ้เหี้ยก็เขาพูดตามความจริงแค่
ไม่พอชนะแบ่งคนไป ห้าคนเลยนะสี่คนนะ พอชนะแล้วอ่ะไอเวสพวกเนี่ยไอแก๊งรถตู้เนี่ยมึงมึงมึงไปธนาคาร วิบากให้เร็วที่สุดนะสมมติถ้าจะชนะแล้วอ่ะ ตื่นมาปุ๊บมึงวิ่งไปเลย ขึ้นรถไปเลย
เป้มาที่งานแบบปะ
เอามา
รถไปไหน
ใช่ปะผมไม่ได้หยิบมา
ปื๊ดปื๊ดผมมาปื๊ดเอาที่ปื๊ดผม
เพราะคนมันขึ้นรถไปแล้วอะ
ไปแล้วเนี่ย
ไปถือไว้
พี่อาร์เธอร์ พี่อาร์เธอร์
ทรงเดิมไหมเนี่ยน่าจะเล่นทรงเดิมไหมเนี่ย
เพราะคุณมันขับออกนี่จะตามมันปะ
ตามตามไปดิตาม
พวกเราขึ้นมาพวกเราขึ้นมา
ตามมาคนนะ
พี่อาร์เธอร์พี่อาร์เธอร์
ว่าไง
อ๋อรถรถมันว่างเลย
ว่างว่าง
ทำไมในเฟซ ic มีแต่เฮลิอัพ
อยู่นี่ก็ได้
มันร้องไงไหนลองร้องดิ
เอ้ยมันร้องว่าเชี่ยอะไร
ไหนอะ
ตาม เอา ตอนขึ้นมันมันเชี่ยก่อน
ไอ้เหี้ยก็มึงแอดแต่ผู้หญิงอ่ะไอ้สัตว์
ไปดูบ้านให้แล้วกัน
เป็นไรปั๊ก
คิวปักตกน้
โอ้
ำไม่ตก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 
ใครรู้ไหมนี่มันไปไหนนี่
ตามอยู่ ตามอยู่คันหนึ่ง
ไปตรงไหน
ผมไปดูบ้านมันอยู่ เหมือนมันจะขับไปทางบ้านอ่ะ
ไหนดูบ้านเนี่ย ไปวิบากเลยตอนนี้ผมไปวิบากเลย
หมันปะน่ะข้างหลัง
ไปวิบากมันก็ได้ผมดูล่างให้
ไอ้เป๊ปดูอยู่
แต่มันแต่มันตกรถ
จอดนิ่งใส่พี่แล้วพี่แป๊บ
ค่ายทหารมันกดอ่ะค่ายทหาร
จอดนิ่งกูก็จอดตามมัน
มันกด
พี่ก็ยิงมันซ้ำเดี๋ยวแม่มาขึ้นรถอะ
กดเหรอ
อ่ามันกดก็ไปเอาแม่งก่อนเลย
อ้อมมึงขับไปดูค่ายทหารได้ไหม
ไปดูค่ายหน่อยรถแรงๆอ่ะใครก็ได้ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์ครถแรงอ่ะ
ไอ้ปาร์คไปดูดิไอ้ปาร์คไปดูดิ
ไปไม่ได้ได้นั่งอยู่ผมเจ็บ
ปากเริ่มแล้ว
ไหน
แล้วเป็นแก๊งอะไร
ไอ้บ๊อบอยู่ไหน
ผมอยู่ไอ้ อูต่างรถพี่
ใครอยู่กับมึง
ไม่หมายถึงน้องมันนั่งอยู่ผม
อ๋อ
ผมว่ารถนั่งแปดมา คนไปแปดคน
เฮ้ยเขาเขามีรถอะไรวะพี่รถนั่งแปด
เราวิบากก็ได้เราวิบากก็ได้
ยู
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สดูอยู่ใช่ปะ
นั่งอยู่ลงอยู่ข้างล่าง
นั่นแหละรถที่เหมาะกับเรา
มันมันไม่นี่ใช่ไหม
แต่ไม่มีขับกลับมานะ ครับถึงยังปาร์คถึงไหนแล้ว
เมื่อกี้รถเกือบตกน้
ถึงยังลุงต้องรีบหน่อยนะ
มีไหม วิบากมีไหม
ำใกล้ไม่นานไม่นาน
วิบากยังไม่ได้กดลง
ไม่เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใครวะน่า
ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์ค
ไม่คนเหลือ
อ่าที่เหลือที่เหลือไปค่ายทหาร ที่เหลือไปค่ายทหารได้หมดแล้วก็วิบากเหลือเหลือพวกไอ้บ๊อบไปไอ้บ๊อบ
ไม่ได้
ไอ้บ๊อบเหลือไว้สามคนพอได้ที่เหลือมา ไอ้บ๊อบนั่งรถสี่หรือว่าอะไร
เฮ้ยรถสองแถวจอดกันนี้รถสองแถวอะ
นั่นแหละพี่สองแถวอะ
อ๋อ
สองแถวจอดถอยหลังมาหน่อย
หลัง
หลังอีกหลัง
หลังอะไร
กูกูรถติด
ไหนอะ
ทหารมันซัดกันอยู่นะ
ไม่ขึ้น
กระเป๋าตกกระเป๋าตก
ตรงไหนซ้ายกันอยู่
ค่ายทหารเลยลุงซัดกันอยู่
พวกไหนพวกไหน
กระเป๋าตกกระเป๋าตกขวาธนาคาร
พวกไหน
ผมดูในแมปลุง
พกซนอยู่ค่ายทหารใครใครพี่อยู่ค่ายทหารนะ
ฟังจัด เกรียนจัดเลยนะเขา
นี่หมดเลยครับลุง พวกไหนพวกไหน
ไอ้บ๊อบมาไอ้บ๊อบมาพวกไอ้บ๊อบแบ่ง
นี่เราไปจอดตรงกระเป๋าเลยนะ
ไม่ไม่ได้พวกมันกำลัง
กระเป๋ามันคือรูปกุญแจมือ
พี่แฟงครับพี่แฟง
แค่นี้ละพอ
ครับครับ
กลับเข้ามา
แบ่งยาแดงหน่อยได้ไหมครับพี่
เรียกเรียกอะไรครับน้อง
ใกล้ถึงยัง
แปดหกแปดครับพี่
ตึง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 
พอ
ตึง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 พอพอพี่
ผมถึงแล้วลุงถึงแล้ว
ไม้หมดเลยไม้หมดเลยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ ไอ้ไอ้บ๊อบเหลือคนนึงพอ
แบ่งยากันรอเลย
เฮียเอาป่ะไอ้สัตว์สามสิบเจ็ดเฮีย
เอาไปไปเอาไป
ทำไมไม่
วิบาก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 โยกมาเลย โยกโยก
มีใครมาไม่ถึงไหมพี่
ใครไปล้วงผมหน่อยได้ไหม
บ้าเอาเลยป่ะ
เอาป้าป้าป้าเลยป้า
มา
สี่นะยังไม่ถึงสี่คนนะ
ด่าบ้า
ด่าป้าด่าป้า
ช้าเลยนะช้าเลยนะ
แรปดิแรปแรปเลย
มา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 
ไม่ถึงนะ
รอก่อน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 นะ
รอรอ
ใกล้ถึงยังเร็วๆดิ
เอื้อล้ม
ยังบ๊อบใกล้ถึงยัง
คนเราขาดประมาณสิบกว่าคนรีบมารีบมาสิบกว่าคน
จานบ๊อบถึงยังครับจานบ๊อบ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่มีรถ
อยู่กี่คนอ่ะตรงมึง
สามคนพี่มีโดแล้วก็มา
ไปช่วยเรื่องคุยกับพี่ได้ไหมไอ้
ไม่มีใครทิ้งรถไว้ไง
ไม่มีไม่มีรถพี่ตีเขาติดก็เลยเอาพี่ตีเขา
น้อยมา
ตรงนี้เราน้อย
นะเนี่ยน้อยนะน้อยจัด
พี่ เอ็ม เค เอ ยู ครับครับ
ใครยังไม่มา
สี่คนอยู่
มีคนไปรับไว้ยัง
รอรอเดี๋ยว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 ดันดันดันมาดิ
มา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 
เลยชนเลย
เล่นเล่นทีเดียวมานะ
เพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
เล่นเล่นแพ็คแพ็คกันนะครับพี่ เอ้ย
เข้านะเว้ย
มาไปหน่อยเร็ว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 
ตีได้เลยป่ะ
มาไปหน่อยมาไป
เฮ้ยอย่าตีไอ้โดไอ้โดไอ้โดมึงเข้าไอ้โดโดออกมาก่อน
ตายตายตายไปจอดหน่อยเอาไปหน่อยเอาไปหน่อย
ไอ้ดิสัตว์ตายดิ
โง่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 
มีดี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 
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยมันไม่ไหวแล้ว
อะไร
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เป็นมีเป็นมี
ไม่ไหวโดนสวนไอ้เหี้ย
ใครมีมาเชมาเชใครมีมาเชมาเช
เงียบไหมเงียบไหม
เงียบไหมเฮียเงียบไหมอ่ะ
เก่งไอ้สัตว์เก่งไอ้สัตว์เก่งไอ้สัตว์พูดดิสัตว์พูดดิเนี่ยมันเหี้ยอะไรอ่ะปากไปไหนสัตว์ปากไปไหนมึงปากไปไหนมึงสัตว์ปากไปไหนมึงปากไปไหนมึงตายเหี้ยปากไปไหนมึงไอ้สัตว์
ไอ้บ้องมาเนียนด้วย
โอ้คนขาดอีกเป็นสิบคนนะเรามีประมาณสิบหน่อยๆเมื่อกี้ตอนตอนเดินเข้าอ่ะ ขาดอีกสิบกว่าคนนะผมก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้พูดเล่นนั่นน่ะ ขาดอีกสิบกว่าคนน่ะ
เร็ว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 
ไอสัตว์มึงกับกูมาคนละเวทไอ้เหี้ย
ไอ้ที่หัวเหลืองนี่โดนไม้แรกนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มึงไม่มึงจำมึงจำมึงจำไอตัวนี้ได้ปะไอตัวก่อแก๊งได้ปะจำได้ปะตัวมึงมึงฟังกูนะสุดท้ายมึงไปมึงก็เป็นขี้ข้าเหมือนเดิมไอ้ควายเหี้ยขยะ เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ยชั้นต่ำ
ลืมลืมลืมอ๋อว่าลืมตี
ลืม ทำไมกูทำเองได้ครับทำไมมึงต้องไปกอบบารมีเขาทำไมกูทำเองได้ครับแล้วกูตบมึงแบบชิวๆไอ้เหี้ยกากเหี้ยขยะ อิจฉากูตลอดแต่เขารู้กันหมดแหละเนาะอิจฉากูตลอดแหละไอ้ควายอยากมีเหมือนกูแต่ไม่สภาพไม่เคยได้หรอกไอ้ควายอิจฉากูเด็กเหี้ยขยะ
ลืมอะไรอ๋อลืมตีนลืมที่บา
กูกูจะให้มึงนะสนับห้ามอันเดิมของมึงอ่ะแต่มึงต้องมาต้องมากราบตีนกูเหมือนเดิมอ่ะเอาปะ
มันเลียเลยดิแผบแผบแผบเลียตีนกูเนี่ยไอ้สัตว์
โดนอวยจนชินนะไอ้เนี่ย มันโดนอวยจนชินนะ
อ่านนะอย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตื่นมาตอบนะเดี๋ยวเขาตื่น ฮัลโหลถ้าเกิดอยากได้เหมือนเดิมนะน้องมามานี่มานี่เห็นต้นตีนปะเดินมากราบทีละคนนะแก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ย JAK เดินมากราบทีละคนไอ้ควาย ไม่ต้องถามหาเดี๋ยวกูมาให้เห็นตลอดไอ้ควาย
เตรียมรับได้ครับ
เล่นค่าด่านกันอยู่นะพี่
มาเติมมี
วิบากวิบากวิบาก
วิบาก
วิบาก
เล่นอยู่เยอะอยู่
ไปไปไป ไอ้รถคันนั้นน่ะมึงอย่าใช้เลยมันมา
วิบากเยอะอยู่วิบากเยอะอยู่
ไอ้รถกระบะไปสร้างตัว ช้าไป
ลุงลุงข้างหลังครับลุง
พี่บ๊อบวิ่งไปข้างหลังก่อนไหมพี่บ๊อบ
ยอดอยู่ไหนยอด
ไว้คนต่อยมา
เวลากูเรียก
คนต่อเยอะเลย
ก็ต้องตอบ
โดนลุมฟรี
ว่ายังมาไม่ถึง
ใครไม่รู้โดนด่า
ตายไปสอง
ก็ต้องบอกดิรถไอ้ตีอ่ะ รถใครอยู่รถไอ้ตีอ่ะ
ผมเล่นกับโฮขึ้นอยู่นะโฮขึ้นเข้าแล้วนะ
ไอเนลมันบอกไปแล้วนะ
ไม่ได้ยินนะ
เนลพูดไปแล้ว
ถามอ่ะ
บอกไปแล้ว
ลงไปข้างหลังลงไปข้างหลังลงไปข้างหลังแอบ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 ข้างหลัง
เอาเพื่อน
พี่มาเติมหน่อยวิบากวิบากเยอะอยู่พี่
กำลังมาพี่กำลังมาพี่กำลังมาพี่
มันน่าจะไปถึงก่อน
รอรอ
กินยากันเลยพี่บ๊อบกินยากันก่อนเลย
ชุบเพื่อน
กระซิบนะกระซิบนะกระซิบนะ
รอได้นะพี่ชิวๆนะพี่รอได้นะ
ยังไงก็ได้นะ
ผมเล่นเยอะ
กำลังถึง
ผมจะอยู่ข้างหลังนะผมจะอยู่ข้างหลังเอ้ถ้าผมตายผมอยู่ข้างหลังธนาคาร
ธนาคารเหรอ
จะชุบง่าย
มันเก็บแล้วมันก็ออกออกก็ออกเลยไม่ใช่หรอ
ยังไม่ได้งัดพี่
ยังไม่ได้
งัดเลย
ยังไม่ได้งัดยังไม่ได้งัดต้อง
ผม
งั้นมึงมารวมกับเพื่อนได้ไหมมึงมารวมกับเพื่อนได้ไหม
เราเข้าพร้อมกันก็ได้
ออกมาเลยวิ่งออกวงได้วิ่งออกวงได้ไม่เป็นไรวิ่งต่อเนื่องได้มันไม่เป็นไร ได้ก่อนก็ได้
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึง
ผมยังไม่ถึงครับอยู่
ไปถึงแม่ผมสี่คนนะยังไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
มารอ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 
พี่บ๊อบกับพี่มาตินตายเลย
ซ้ายไหนซ้ายฝั่งไหน
ตายฝั่งข้างหลังพี่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างหลังฝั่งขวา
ขวานะต้องขยับไปฝั่งขวานะ
กินคุมเลยอ่ะ ผมออกวงมาแล้ว
ขวา ขวามาเล่นฝั่งขวาเร็ว
หน้าหน้าธนาคารใครอ่ะ
ขวานะเพื่อนขวานะเว้ยขวาตรงที่จอดรถฝั่งมา
ถึงแล้ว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 มามาปั๊มยิงปั๊มยิง
ขวาจอดรถฝั่งมันนะเพื่อน
มาไม่ถึงใครมาไม่ถึง เฮ้ยขวาเพื่อน
อีกวะ
ขวาจอดรถที่ที่มันจอดรถนะ
มามามาไหวไหวไหวชิวเช่
ไอ้ตัว
มาดันได้ดันได้นะดันได้นะ
กินยาด้วย
เกียร์กันนะกูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ดันไปเอาเพื่อนด้วยดันไปเอาเพื่อนด้วยดันไปเอาเพื่อนก่อนดันไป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 
ลงไปหมดแล้วพี่มันลงไปหมดแล้ว
จัดยานี้ให้ด้วยเลย
ตัวล้มได้เอาตัวล้มได้
มันจะมาเอาเพื่อน
เลยจะยิงให้
ดันเลยดันเข้าไปเลยดันเข้าไป
ไม่ได้ยังไม่ได้กิจการไม่ได้
หาเพื่อนมาหาเพื่อนมาหาเพื่อน
เอ้ยมีดมันจะมาล้วงนะเต๋อเห็นปะ
ต้องหยิบอาวุธปืนต้องหยิบอาวุธเล่นมีดไปก่อน
โดนมาเล่นโล
มันไปก่อน
ยี่ควายหลุดข้อกับมึงยี่ขยะ
ควาย
หลังฝั่งขวา แล้วมึงคุม
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นหมดรอเลยหมด
เจนะเพื่อนเจนะเจนะเจนะ
มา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 
ได้ชนได้ชนได้ชน
เอาดิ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 
จบ
ชนกับเพื่อนหน่อย
ชนมาชนมาชน
ชนกับเพื่อนหน่อยทำเหี้ยอะไรมึงไอ้เชี่ยควายตายไอ้สัตว์
ปืนปืนเยอะไปนะ เฮ้ยเพื่อนหน่อย
พี่ใจเย็นเดี๋ยวผมเล่นไม้
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนรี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 ตายดิควาย
เล่นปืนกับปืน เหยียบปืนเข้าไปข้างในแล้ว
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่ได้นะนมไม่ได้เล่นเลยเล่นเลย
ไปชุบเพื่อนนะ ขวามันไปชุบเพื่อนนะ
ไปเลยข้างนอกเลยโฟกัสข้างนอกเลย
ตายดิสัตว์ทำเหี้ยอะไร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 สัตว์แปลเพื่อนแปลเพื่อนเกิดมาแปลเพื่อน เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มามามาเอามามามันเอาชี้ควายดิ
หน้าดิอยู่ข้างหน้าเพื่อนตายสองข้างหน้าบ้านตรงเนินนะตรงเนินน่ะเพื่อนตายสองข้างหน้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงเริ่มหายเสียงเริ่มหายเอ้ยเสียงมันเริ่มหายแล้วเว้ยเสียงมันเริ่มหายแล้วเว้ย
โง่จัดไอ้เหี้ยควายมันตัวหมงเลยควายไอ้ควายตัวหมงเลยควายกันยังกากไอ้ควาย ปืนมันเหี้ยอะไรควายตัวควายอะไรควายกันกากไอ้ควายตัวหมงไอ้ควาย
ตายไอ้เชี่ยโง่ไอ้
พูดดิมึงเงียบไปไอ้ควายมึงพูดดิมึงเงียบไปไอ้ควายพูดดิพูดดิเงียบไปไอ้ควายมีปากไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยดิ
มีปากไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยดิเหี้ย
ไม่ไหวแล้วมึงไอ้เหี้ย ควาย
หาเพื่อนดิเพื่อนตายช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเพื่อนตายแล้วหาเพื่อนหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิเพื่อนตายแล้วมีเพื่อนตายแล้วหาเพื่อนดิโง่ไอ้ควายตัวหมงไอ้ควาย
หาเพื่อนมาหาเพื่อนมา
หาเพื่อนหาเพื่อนช่วยเพื่อนดิใจแค่ใจแค่ช่วยเพื่อนใจแค่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนตายแล้วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหมดแล้ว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 ตาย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 
ตัดเป็นที่อะไร
หยุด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 จนคันหยุด
จบแล้วเดี๋ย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 ว
มันยังตีอะทำไมอะ
จบแล้วจบแล้วพอแล้วพอแล้ว
บาบาอย่าไปบัฟนักเล่นกิจกรรม
กูอยากต่อมีเหี้ยอะไรเปล่า กูอยากต่อ
งูปีตัวหนึ่ง
มันมันจบมันจบได้ไงวะมันจบได้ไง
มันมันวิ่งออกครับมันวิ่งออก
มันอยู่ตรงไหนอะทำไมเราไม่เห็นอะ
มันเราต้องดูใน minimap อีกทีนึงครับต้องเปิด map ดูมันจะ
เอาแล้วมึงไม่ดูอ่ะกูดูไม่เป็นทำไมมึงไม่ดูอ่ะ
มันมันมันเข้าไปเก็บ safe แล้วมันก็วิ่งออกไง
เราเลยไม่ทันไม่ทัน
กูคันไหนวะเนี่ย
ไปเก็บตอนไหนด้วยซ้ำนะครับ
มึงต้องดูไงแบบ
เมื่อกี้มึงมึงเข้าไปไม่สุดเหรอ
สุดแล้วเพื่อนในห้องไม่มีใครมันน่าจะออกมาแล้ว
ตรงนี้นี่ map เป็นทำไมมึงไม่ดูอ่ะทำไมปล่อยกูเข้าไปอ่ะ
แรกตอนแรกมันยังไม่ขึ้นครับตอนแรกมันขึ้นบอกว่าอยู่ในวงนะครับแต่ว่า
จะเกินแล้วไอ้เหี้ยจะเกินแล้วเนี่ย
มันจะหมดแล้วอีกมันจะหมด
วิ่งออกก่อน
ชนะแล้วเมื่อกี้เนี้ย
แต่แต่อันนี้นะแต่เรารู้แล้วว่ามันขี้กลัวแค่ไหนเดี๋ยวดิไม่กล้าวัดไม่กล้าวัดสุดเห็นนะ บอกคุณภาพไฟมันเลยนะอย่างเงี้ย
รออะไร มันแพ้แล้ว
ใช่โชว์ให้เห็นศักยภาพศักยศักยภาพไฟมันเลยอะมันไม่ไหว
บางทีมึงบอกว่าผมคนเดียวแล้วพวกกูไม่รู้เว้ยว่า
เก่าไม่จริงอะเห็นปะ
ทีหลังมึงต้อง
เก่าจริงมันวัดสุดแล้ว
ผมผมอยู่ที่นี่ห้าคนนะ อะไรประมาณเนี้ยถ้ามึงพูดคนเดียวกูอาจจะไม่รู้ว่ามึงมึงอยู่กี่คนไงมึงต้องบอกดิ จะได้รอเว้ย ถ้าดีถือให้มันรู้ว่ามันไม่กล้าวัดเมื่อกี้เนี่ย
จริงครับลุงอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ไอ้เรื่องมันเลยหนีเลย
ทำให้เห็นแล้วว่ามันมันไม่กล้าวัดสุดจริงครับลุง
ตั้งโซนใหม่แต่แม่งโดนกักศพอยู่สี่คนอย่างโง่
เรามันต่อทั้ง บี บี ซี พวกคุณอะไปเล้าพวกแม่งต่อ ไปเล้าพวกแม่งต่อ งัดทงงัดท่อเจออ่ะมึงก็ด่าแม่งไปเลย
ได้ครับลุง
ต่อ
งัดท่อห้ามบัฟนะ
มันบอกว่าพี่อาร์เธจะโดนปรับไม่เห็นโดนเลยกิจกรรม
พี่เป็นคนชุบโดนปรับได้ไงไม่โดนทำไมอ่ะ
พี่โดนปิดอ่ะด่าฟรี
ด่าฟรี
ผมเห็นอะ
ไม่รู้ใครชูกูก็ไม่รู้
แม่งมัน
ไม่ดูไม่ดู
มัน มึงเตรียมตัวจ่ายเงินอะไร
เออก็ให้มันแจ้งเถอะอยากรู้จัดเลย
ช็อตช็อตพี่ชุบไว้ใจปืนเกินไอ้เหี้ยแต่ปืนมองไม่เห็น
พังนะครับด่าพังอ่ะ
พังพังพังตลอดเวลาครับที่เจอพัง
ได้กี่รอบ
เล่นแค่ธนาคารเดียวนอกนั้นเขางัดอีกสองมันโดนแก๊งอื่นหลอย
ต้นหลอย
ไม่ใช่โอซุนไม่ใช่โอซุนหลอย
อ่า ไม่ที่หลังที่หลังรอบรอบต่อไปเนี่ยไม่ต้องแบ่งแล้วธนาคารอ่ะเจอเจอมันที่ไหนเอามันที่นั่นที่เดียวเลย แก๊งอื่นให้เขาไป
ฟังนะ บี บี ซี มีโปรเทคนะอย่าไปทำอะไรอย่างนี้นะ ต้นไม่มีก็เราไม่ได้เลย
ด่าได้ด่าไปเลยด่าไปเถอะด่าได้
อืมด่าได้ฮกซุนด่าได้เอ้ยบีบีซีด่าได้แต่อย่าไปแทงมัน
โดนล็อกอ่ะเฮ้ย
ไอ้บ้าม
พัดต้องลงปะ
เนี่ย
พัดต้องลงปะ
หน้าบักพี่ของเรา
ถ้ามันบัก ปะ
พี่พี่พี่
พูดกันเองนะเนี่ยพูดกันเองนะใครงอแงปะ เอาพูดกันเองนะเข้าหูใครก็ไม่รู้นะ
เอ้ยเอากูขับเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
เธอมึงต้องหาตัวสำรองมาสักสองคนนะน้องมึงอ่ะ
มีมีครับลุงมีครับ
มึงให้มันขึ้นอาวุธมันต้องมีใช้ tier สูงไงถ้าไม่มีอาวุธไม่ได้เลย
บักว่ะ
ให้มันมาฟาร์มอะไรไว้อ่ะ
ได้ครับ
เผื่อคนลาตอนเล่น story จะได้เอาคนมาเพิ่มได้ตลอดเวลาร
ถบักอ่ะ
คนจะได้ครบ
ได้ครับลุงได้ครับ